เพราะความปลอดภัยของทุกคนคือความรับผิดชอบของผมอาจจะเข้มงวดไปบ้างแต่ถ้าทำแล้วทุกคนปลอดภัยผมก็ต้องทำครับ
เพราะจริงๆ แล้วโควิดยังไม่ได้หายไปค่ะ และพวกเราคือด่านแรกที่จะปกป้องทุกๆ คนให้พ้นจากความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ
เพราะเชื้อโรคมันอยู่ได้ทุกๆที่ค่ะ พี่ก็เลยต้องหมั่นดูแลความสะอาดให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมหรือจุดต่างๆ เพื่อความสะอาดและปลอดภัยของทุกๆคนค่ะ
เพราะเราต้องไม่ประมาทครับ ต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นเวลาพักเที่ยง ผมก็จะเลือกพักเที่ยงให้เหลือเวลากับเพื่อนๆพนักงานท่านอื่น เวลาจ่ายเงินก็จะใช้การสแกน คิว อาร์ Code แทนการจ่ายด้วยเงินสดเพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัส
เพราะถึงยังไงการดูแลสุขอนามัยของตัวเองเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำอยู่แล้วค่ะ ทั้งการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ รวมไปถึงการยืนตามจุดที่กำหนดให้เวลาขึ้นลิฟต์ค่ะ
เพราะเราไม่รู้ว่าต้นทางพัสดุที่ส่งมา มีวิธีป้องกันเชื้อได้ดีขนาดไหน และเราไม่รู้ว่าพัสดุจะผ่านมือใครมาบ้าง เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของทุกคน ผมก็เลยต้องป้องกันให้ดีที่สุดครับ
เพราะความปลอดภัยของส่วนรวมเป็นเรื่องสำคัญค่ะ เราก็เลยพยายามที่จะทำตามแนวทางที่บริษัทกำหนดไว้ เช่น ประเมินความเสี่ยงในแอปพลิเคชันทุกสัปดาห์ สแกนบันทึกเวลาทุกวันเช้ากลางวันเย็น เช็คอินเช็คเอาท์เมื่อเข้าออกอาคารหรือไปติดต่อตามสถานที่ต่างๆ ถ้าทุกๆคนพร้อมใจกันการ์ดไม่ตก สังคมเราจะไม่กลับไปเผชิญกับวิกฤตแบบเดิมแน่นอนค่ะ